อุ๊ย กลั้นปัสสาวะไว้ค่ะ กลั้นปัสสาวะแล้วเวลาถ่ายแล้วรู้สึกมันปวดแสบ แล้วมันไม่สุดนะคะ ใช่โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือเปล่าคะเนี่ย สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมาพูดถึงเรื่องของโรคที่คนเป็นกันบ่อยนะคะ โดยเฉพาะในการจราจรปัจจุบันที่เรากลั้นปัสสาวะกัน โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เชิญชมคำตอบในคลิปนี้ได้เลยนะคะ อุ๊ย กลั้นปัสสาวะนานๆค่ะ เวลาถ่ายปัสสาวะแล้วมันรู้สึกเหมือนมันไม่สุด มันจะเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือเปล่าคะเนี่ย ตามพี่ปลามาเลยนะคะ เรามาดูกันซิว่า กระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยมีอาการเป็นอย่างไร เกิดขึ้นจากอะไร แล้วเราจะดูแลตัวเราเองยังไงนะคะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ กระเพาะปัสสาวะ เป็นอวัยวะที่มีรูปร่างคล้ายบอลลูนค่ะ ในเพศหญิงจะอยู่หลังกระดูกหัวหน่าว ภายในอุ้งเชิงกราน ด้านหน้ามดลูกของผู้หญิง และจะอยู่ด้านหน้าต่อทวารหนักของผู้ชายค่ะ หน้าที่ของกระเพาะปัสสาวะ กักเก็บปัสสาวะได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ซีซี ผนังของกระเพาะปัสสาวะส่วนใหญ่ ประกอบด้วยกล้ามเนื้อเรียบ เมื่อในกระเพาะปัสสาวะมีปัสสาวะเพิ่มมากขึ้น ก็จะเริ่มขับปัสสาวะออกมานะคะ ทางหลอดปัสสาวะ โดยไม่มีอาการที่จะปวดแสบใดๆเลยนะคะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบเกิดจากอะไร กระเพาะปัสสาวะอักเสบเป็นหนึ่งในกลุ่มโรคติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ หรือที่เราเรียกว่า urinary tract infection ที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย จากบริเวณรอบท่อปัสสาวะ โดยส่วนใหญ่ มักเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เนื่องจากผู้หญิงมีท่อปัสสาวะสั้น และอยู่ใกล้กับช่องคลอดและทวารหนัก ทำให้เชื้อโรคเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะผ่านทางท่อปัสสาวะได้โดยง่าย ขณะที่ผู้ชายมีท่อปัสสาวะยาวกับและอยู่ห่างจากทวารหนัก โอกาสที่เชื้อโรคจะผ่านเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะจึงมีน้อยกว่าผู้หญิงนะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของ ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบกันนะคะ หนึ่ง การกลั้นปัสสาวะเป็นเวลานาน ทำให้เชื้อโรคในปัสสาวะเจริญเติบโตได้ดี ในยุคปัจจุบันที่การจราจรติดขัดมากเลยค่ะ โอกาสที่จะกลั้นปัสสาวะเนี่ยจะมีมาก ทำให้เกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบมากขึ้น สอง การดูแลรักษาสุขอนามัยบริเวณอวัยวะเพศนะคะ โดยเฉพาะในผู้หญิง หากทำความสะอาดไม่ถูกวิธี ก็จะทำให้มีโอกาสติดเชื้อจากช่องคลอดและทวารหนักได้ สาม การติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ สี่ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนนะคะ เมื่อฮอร์โมนเพศหญิงลดลง ทำให้ความชุ่มชื้นบริเวณเยื่อบุช่องคลอด และเยื่อบุท่อปัสสาวะ ซึ่งช่วยป้องกันการติดเชื้อเนี่ยลดลงตามไปด้วยค่ะ ห้า ผู้ป่วยโรคเบาหวาน หากควบคุมโรคได้ไม่ดี ก็มีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย เนื่องจากภูมิต้านทานโรคเนี่ยต่ำค่ะ หก ผู้ป่วยที่ต้องทานยาบางอย่างนานๆนะคะ เช่นยากดภูมิต้านทาน เจ็ด การใส่สายคาสวนปัสสาวะเนี่ยนานๆ คือใส่สายสวนปัสสาวะนานๆนะคะ โอกาสการติดเชื้อก็จะสูง อาการของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบที่มักจะพบบ่อยๆนะคะ หนึ่ง ปัสสาวะบ่อย แต่ละครั้งนี่จะน้อย แล้วก็ที่สำคัญคือ จะมีอาการคล้ายถ่ายปัสสาวะไม่สุดค่ะ หลายคนนะคะจะมาบอกเลยว่ารู้สึกเลยค่ะว่าถ่ายปัสสาวะที่ไรเหมือนมันไม่หมดอะค่ะ แล้วมันก็ไม่สุด ถ้าใครมีอาการอย่างนี้นะคะ ให้ลองตรวจดูเลยค่ะว่า เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือเปล่านะคะ สอง รู้สึกปวดบริเวณท้องน้อย ปวดแสบ ขัด ขณะปัสสาวะ โดยเฉพาะตอนปัสสาวะสุด สาม ปัสสาวะขุ่น บางครั้งนะคะจะมีกลิ่นผิดปกติด้วย ในรายที่เป็นมากๆเนี่ยเขาจะมีอาการปัสสาวะที่มีเลือดปนออกมาด้วยนะคะ การตรวจวินิจฉัยโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ สามารถตรวจวินิจฉัยได้โดยการซักประวัติ ร่วมกับการตรวจปัสสาวะ โดยส่งเพาะเชื้อค่ะ ในกรณีที่เป็นซ้ำๆบ่อยๆ อาจจำเป็นต้องตรวจอัลตราซาวด์ หรือส่องกล้องตรวจกระเพาะปัสสาวะเพิ่มเติมว่า มีความผิดปกติในกระเพาะปัสสาวะหรือไม่ เช่น มีนิ่วในกระเพาะปัสสาวะหรือ เป็นนิ่วในไตหรือเปล่านะคะ ถ้ามีอาการนะคะ วิธีการรักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบที่ดีคือ ไปพบแพทย์ค่ะ ไม่ควรซื้อยาทานเองนะคะ เนื่องจากอาจได้รับยาที่ไม่ตรงกับเชื้อ หรือไม่ตรงกับชนิดของเชื้อโรค และจะทำให้ดื้อยาได้ง่ายค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องดื่มน้ำให้มากๆ แล้วก็ อย่ากลั้นปัสสาวะเป็นอันขาดเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือ เรามาดูเลยค่ะ การป้องกันโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบและดูแลตัวเองของเราเนี่ยเราจะทำกันอย่างไรบ้าง หนึ่ง ไม่กลั้นปัสสาวะนะคะ สำคัญมากเลย โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่การจราจรติดขัด เราต้องแข่งกับเวลาใช่ไหมคะ ถ้ารู้สึกปวดปัสสาวะ ต้องเข้าห้องน้ำนะคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอาจจะหาห้องน้ำลำบาก ก็จะมีบางคนนะคะ ก็จะเตรียมอุปกรณ์บางอย่างไว้ในรถเลยค่ะ สำหรับผู้ชายอาจจะสะดวกกว่าผู้หญิงนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือถ้าสามารถแวะตามปั๊มน้ำมันหรือสถานที่ต่างๆที่เราสามารถที่จะถ่ายปัสสาวะได้จะดีมากเลยนะคะ อย่ากลั้นปัสสาวะค่ะ เพราะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรามากๆเลย สอง ผู้สูงอายุหลายรายเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เนื่องจากนอนหลับนานๆโดยไม่ลุกขึ้นมาปัสสาวะ ก็จะกลั้นไว้ถึงเช้านะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ พี่ปลาอยากจะแนะนำว่า ก่อนนอนนะคะ เราไม่ควรจะดื่มน้ำก่อนนอนนะคะ มากจนเกินไป เพราะปัญหาก็คือการลุกเข้ามาเข้าห้องน้ำปัสสาวะกลางคืนเนี่ย ก็จะทำให้นอนไม่หลับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับอยู่แล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่เราควรจะเลี่ยงก็คือ ไม่ดื่มน้ำค่ะ ก่อนที่จะนอนประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยก็ได้นะคะ จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี สาม รักษาสุขอนามัยบริเวณอวัยวะเพศ โดยการทำความสะอาดอย่างถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะในเพศหญิง สี่ เราจะต้องดูแลทำความสะอาดทุกๆส่วนในร่างกายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพี่ปราเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่า ทุกครั้ง หลังจากที่เราถ่ายปัสสาวะทิ้งก็ต้องทำความสะอาดทันทีเลยนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ ห้า ควบคุมปัจจัยเสี่ยงค่ะ เช่นโรคเบาหวาน เราจะต้องไม่ให้โรคเบาหวานนะคะกำเริบมากจนน้ำตาลควบคุมไม่ได้ เพราะปัญหาที่เกิดก็คือ จะทำให้เกิดการติดเชื้อมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะติดเชื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกหากเราไม่ควบคุมอาการของโรคให้ดี หก ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนนะคะ หากมีการติดเชื้อซ้ำๆ อาจจำเป็นต้องใช้ยาปรับฮอร์โมนแบบเฉพาะที่ช่วยค่ะ เช่น ยาเหน็บเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น บริเวณเยื่อบุช่องคลอด และเยื่อบุท่อปัสสาวะ เพื่อลดการติดเชื้อ แต่ต้องปรึกษาแพทย์ทุกครั้งนะคะ และให้แพทย์เป็นคนสั่งยา เพราะอาจจะเกิดอาการข้างเคียงได้ ห้ามซื้อยามาใช้เองเป็นอันขาดนะคะ เจ็ด สำหรับในผู้ป่วยที่บางรายจะต้องรับประทานยาพิเศษเนี่ย ก็ต้องพบแพทย์นะคะ เพื่อที่จะให้เป็นการสั่งยาที่ถูกต้องที่สุดค่ะ ที่สำคัญมากๆที่พี่ปลาอยากเน้นนะคะ ถ้าเรามีอาการผิดปกติอะไร อย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะ เพราะทุกอย่างเมื่อเรารักษาแต่เนิ่นๆ จะช่วยได้มากเลยนะคะ ในการบรรเทาอาการต่างๆของเรา และที่สำคัญก็คือ ไม่มีการติดเชื้อซ้ำซ้อน ไม่มีการติดเชื้อที่ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนทำให้เกิดเป็นโรคเรื้อรัง เพราะจะทำให้เราต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่แพงขึ้นนะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะ มาเตรียมตัว เพื่อที่จะเป็นผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกัน ดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็ต้องกล่าวว่า ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ปลาจะลงทุกวันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ เตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สุขภาพดีพี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย